ตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมเพชรชุมแพ บอสชายมีตังเจมส์
อ่าไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์วัดจังหวัดทะลุมวยไทย
อยู่ที่ไหนเนี่ยค่ายนี้
พระทองทั่วครับที่จันทบุรีครับ
ที่ไหนจังหวัดอะไรนะ
จันทบุรีครับ จังหวัดจันทบุรี
จันทบุรีอ๋อแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างอยู่แล้วตอนนี้
มีพ่อมีลุงแล้วก็พี่ๆน้องๆที่ค่าย
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยสี่ห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
สามสอง
มวย
สามสามจุดหก
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับแรมบ๊องนะ ยังไม่เคยต่อยกัน ครั้งแรกเลยแล้วรู้ไหมเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน ยังไม่ได้ดูเลยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นต่อยกับเขาวางเกมวางแผนยังไงดี
เดิน
ก็ตามสไตล์เราแล้วมีอะไรค่อยแก้ไขอาวุธขึ้นเวทีเนาะล่าสุดเลยเราต่อยไหนมา
ต่อยที่นี่
ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
สายฟ้าเอ้ยต่อยกับไฟมังกร
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะคะแนนวันนั้นเวทกี่กิโลครับ
สามสามจุดห้า
สามสามจุดห้าก็เวทวันนี้เลยวะ
ไม่ครับ
วันนี้ต่อยสามสองจุดห้าเนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
มาผ่านเลยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับจันทร์
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
โลนิดนิดครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ยี่สิบเจ็ดไฟ
คนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
เด็กขอนแก่นเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากมาเชียร์เพชรชุมแพด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้จองโชคดีครับ